ให้แสงธรรมนำชีวิต ข้อคิดดีๆให้คุณเก็บไปคิด หนึ่ง คนตาบอดคบได้ คนใจบอดคบไม่ได้ หลวงปู่คูณปริสุทโธ สอง ทำบุญกับพระที่ไหนๆ ก็ต้องไม่ลืมพระที่บ้าน พ่อแม่เรานี่แหละ อย่ามองข้ามท่านไป หลวงปู่ดูพรหมปัญโย สาม บาดรั่วเพราะสนิมกัดกร่อนฉันใด คนปล่อยให้กิเลสตัณหา ตั้งบ้านเรือนอยู่ในใจได้ ก็ต้องทุกข์เช่นนั้นเหมือนกัน หลวงปู่จันทร์สิริจันโท สี่ พ่อแม่นี่แหละเป็นอะไรทุกอย่างให้เรา เป็นพระของเรา เป็นพระพรหมของเรา เป็นครูคนแรกของเรา เป็นผู้ที่เราควรเคารพกราบไหว้ บูชาสักการะ ทุกค่ำเช้า ปัญญานันทภิกขุ ห้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย หากเธอหาคนที่ดีกว่าเธอ หรือดีเสมอเธอคบไม่ได้แล้วไซ เธอพึงท่องเที่ยวไปแต่เพียงลำพังผู้เดียว เสมือนหน่อแรด ยังประเสริฐกว่าการคบคนพาล เพราะการคบคนพาล ย่อมนำไปสู่วิบัติโดยแท้ พุทธดำรัส หก ความชั่วทุกอย่าง แม้ไม่มีใครเห็นก็ชั่ว เพียงแต่จะชั่วเร็วหรือชั่วช้า หากมีคนเห็นก็ชั่วเร็ว แต่หากยังไม่มีคนเห็นก็ชั่วช้า หลวงปู่จันศรี จันททีโป เจ็ด ไปเดือดร้อนอะไรกับคนนินทา ใครนินทาเราไม่ได้ยิน ไม่สนใจ ก็สบาย คนนินทาน่ะ เป็นยาชูกำลังที่เตือนตัวเอง เขาติดีกว่าเขาชม จะได้รู้ตัว ถ้าเราเป็นอย่างนั้นจะได้ปรับปรุง เราจะไปโกรธเขาทำไม ถ้าไปโกรธเขา ก็เรียกว่าเราแพ้ตัวเอง หลวงปู่ท่อน ญาณทโร แปด ถ้าขี้เกียจด้วยโง่ด้วย จะปล่อยปลาไหลกี่ร้อยตัว ก็จะไม่มีทางไหลลื่น พระพยอมกัลยาโน เก้า ขยันก็ให้ทำ ขี้เกียจก็ให้ทำ ถ้าวันไหนยังกินข้าวอยู่ ก็ต้องทำ วันไหนเลิกกินข้าวแล้ว นั่นแหละ จึงค่อยเลิกทำ หลวงปู่ดู พรหมปัญโย สิบ ภูเขาถูกมนุษย์ทำลายลงมาได้ แต่สันดานของคนเรา ที่นอนนิ่งอยู่ก้นบึ้ง ซึ่งไม่เหมือนกัน ย่อมขัดเกลาให้ดีเหมือนกันได้ยาก หลวงปู่ทวด วัดช้างให้ สิบเอ็ด เกิดมาทั้งทีต้องเอาดีให้ได้ อยู่ในโลกทั้งที จะต้องทำดีฝากไว้ จะตายไปทั้งที อย่าลืมเอาดีติดตัวไป หลวงปู่บุญกู้ อนุวัฒโน สิบสอง เราไม่ต้องคำนึงถึงอดีต อนาคต อดีตล่วงไปแล้ว ดีก็มาแล้ว ชั่วก็มาแล้ว อนาคตก็ยังไม่มาถึง ทำปัจจุบันให้ดี อนาคตก็ต้องดี หลวงปู่ฟั่นอาจารโร สิบสาม การทำบุญเป็นสิ่งที่ดีและพึงกระทำ แต่ควรทำให้สมฐานะ อย่าทำบุญด้วยความเชื่อที่ว่า ทำมากๆจะได้บุญมาก จนกลายเป็นการทำบุญที่มีเท่าไหร่ก็ทำบุญหมด อันนี้ไม่ถูก พระพยอมกัลยาโน สิบสี่ คนเราทุกวันนี้ ดีแต่ส่องกระจกด้านหน้าแต่เพียงด้านเดียว ให้เอากระจกด้านหลังมาส่องเสียบ้าง แล้วจะเห็นเอง สมเด็จพระพุทธจารย์ โต พรหมรังสี สิบห้า เรามีมือสองข้าง วันหนึ่งวันหนึ่ง ก่อนที่จะยกขึ้นไหว้ใคร ต้องยกขึ้นไหว้พ่อแม่เราก่อน หลวงพ่อพุธ ฐานิโย สิบหก จะตำหนิติเตียนคน ก็ต้องดู อย่าให้ตนมีข้อควรตำหนิติเตียนอย่างเดียวกัน มันจะย้อนกลับมาหาตน ก่อนไปหาเขา ท่านพุทธทาสภิกขุ สิบเจ็ด ทุกอย่างแค่เพียงชั่วคราวนะ ไม่มีอะไรที่มาแล้วไม่ไป พระอาจารย์นวลจันทร์ กิตติปัญโย สิบแปด การทำบาป ไม่ว่าที่แจ้งที่ลับ มันเป็นบาปเสมอกันหมด ทำที่แจ้งก็เป็นบาป ทำที่ลับก็เป็นบาป เพราะเราเป็นผู้ทำเอง บาปเป็นของเราเอง ไม่ได้อยู่ในที่แจ้งหรือที่ลับ หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน สิบเก้า อย่าคิดว่าเราเป็นศูนย์กลางของโลก ของจักรวาล ทุกคนต้องคอยโอ คอยพนอ หัดเป็นคนไม่สำคัญของโลกดูบ้าง ไม่แบกก็ไม่หนัก ยึดมากทุกมาก ยึดน้อยทุกน้อย ไม่ยึดก็ไม่ทุกข์ ธรรมะอินเทรน ยี่สิบ นกสองหัว ยากที่จะเลือกเอาสักหัว เลยไม่ครบทั้งสองหัวนั้น เป็นการถูกต้องแล้ว ท่านพุทธทาสภิกขุ ปัญหาสี่ข้อที่พระพุทธเจ้าทรงถาม สำหรับในวันนี้ ก็จะขอแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัท ให้พยายามใคร่ครวญถึงความตายเป็นสำคัญ เรื่องความตายนี้ก็ดี การควบคุมอารมณ์จิต ให้ปราศจากความฟุ้งซ่านก็ดี ควรจะทำให้เป็นปกติ ถ้าวันใดเราเผลอจากการควบคุมอารมณ์จิต ให้ระงับจากความฟุ้งซ่านก็ดี วันใดถ้าเราเผลอไป ลืมนึกถึงความตายก็ดี ก็จงประณามตนเองว่า เรานี้เลวเต็มที่แล้ว เพราะว่าองค์สมเด็จพระประทีปแก้ว สอนตามความเป็นจริง ทางนี้เพราะอะไร เพราะว่าท่านทั้งหลาย จะพิจารณาเห็นได้ว่า คนและสัตว์ทุกอย่าง ทั้งคนและสัตว์ที่เกิดมา ตายให้เราดูเป็นตัวอย่าง และในเรื่องความตายนี้ ไม่จำเป็นต้องศึกษารายละเอียด เห็นกันอยู่ทุกคน เพราะว่าคนส่วนใหญ่ลืมไป คิดไปว่าตัวเองจะตาย เคยไปงานศพชาวบ้าน แต่ไม่ได้เคยคิดว่าเราจะเป็นศพอย่างชาวบ้านที่เขาตายกัน นี่เราประมาทกันอย่างนี้ องค์สมเด็จพระชินสีจึงได้แนะนำว่า จงนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ อย่าประมาทในชีวิต คิดว่าเราจะไม่ตาย นี่เป็นความคิดผิด เรื่องนึกถึงความตายเป็นอารมณ์นี่เป็นความดี เป็นปัจจัยสำคัญ ให้เข้าถึงความเป็นพระโสดาบันได้ง่าย จะยกตัวอย่างบุคคลที่มีความเคารพในองค์สมเด็จพระจอมไตร แล้วก็มีความเคารพในคำสั่งและคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระจอมไตร หรือพระพุทธเจ้า องค์เดียวกัน นั่นก็คือเปสกาลีธิดา เปสกาลีธิดานี่ เคยอยู่ในเมืองอารวี วันหนึ่ง องค์สมเด็จพระชินสี ทรงประทับสำราญอริยบท อยู่ในพระคันธกุฏิวิหาร ในตอนเช้า องค์สมเด็จพระพิชิตมาร ทรงเสด็จไปแต่พระองค์เดียว ไม่มีใครติดตาม เข้าสู่เขตเมืองอารวี องค์สมเด็จพระชินสีถือตอไม้เป็นธรรมาสน์ที่ประทับ ประทับยับยั้งอยู่ตรงนั้น ชาวบ้านได้ฟังข่าว ก็ได้มาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า นำภัตตาหารมาถวาย ขณะนั้น เปสการีธิดา คือลูกสาวของนายช่างหู เปสการี แปลว่าช่างหู ธิดา แปลว่าลูกสาว ทราบข่าวก็ไปเฝ้าพระพุทธเจ้า เมื่อเข้าไปถวายอาหารแด่องค์สมเด็จพระพุทธเจ้าเสร็จ หลังจากนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงเทศนาแบบสั้นๆว่า ท่านทั้งหลายจงอย่าประมาทในชีวิต เพราะว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยง แต่ว่าความตายเป็นของเที่ยง ขอทุกท่านจงคิดไว้เสมอว่า อย่างไรก็ดีเราก็ต้องตายแน่ สำหรับเวลากำหนดการตายของเราไม่มีแน่นอน เพราะความตายไม่มีนิมิตเครื่องหมาย ท่านทั้งหลายจงประกอบความดีเข้าไว้ ถ้าใครสร้างความชั่วแล้ว จะไปถึงอบายภูมิ มีนรกเป็นต้น เกิดมาเป็นคนก็จะมีแต่ความเร่าร้อน มีแต่ความลำบาก แต่ถ้าคนใดสร้างความดี คิดถึงความตาย ไม่ประมาทในชีวิต คิดไว้เสมอว่าเราต้องตายแน่ จงอย่าคิดว่าวันพรุ่งนี้ หรือเดือนหน้า ปีหน้า เดือนโน้น เราจึงจะตาย คิดไว้เสมอว่า วันนี้เราจะตาย แล้วก็สร้างความดีเข้าไว้ ความดีจะส่งผลให้ท่านมีความสุข ทั้งในปัจจุบันและสัปปยภพ และเมื่อองค์สมเด็จพระนราศพพูดเท่านี้ องค์สมเด็จพระมหามุนีก็เสด็จกลับ เมื่อพระพุทธเจ้าไปแล้ว เทศที่พระพุทธเจ้าสอนก็ตามพระพุทธเจ้าไปด้วย คือไม่ตามชาวบ้านไปที่บ้าน ตามพระพุทธเจ้ากลับวิหาร คือชาวบ้านไม่สนใจ ทว่าสาวน้อยกรอยใจ หรือเปสการีธิดา เธอสนใจในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นเหตุให้ทุกวันทุกคืน เธอนึกถึงวงหน้าขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ว่ามีดวงหน้าสวยงามคล้ายกับดวงจันทร์ และพระสุรเสียงขององค์สมเด็จพระภควันก็แจ่มใสไพเราะ ลีลาแห่งการแสดงพระธรรมเทศนานี้ก็น่าฟังเป็นที่น่าชื่นใจ เธอจำไว้ได้ว่า องค์สมเด็จพระบรมศาสดา พระองค์ทรงสอนว่า ชีวิตเป็นของไม่เที่ยง แต่ความตายเป็นของเที่ยง ท่านทั้งหลายจงอย่าประมาทในชีวิต จงคิดแต่สร้างความดีไว้เสมอ แล้วเธอก็ทำความดีทุกอย่าง ตามที่บิดามารดา และองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแนะนำ การแนะนำในคราวนั้น ก็มีศีลห้าเป็นสำคัญ เธอนึกถึงพระพุทธเจ้าทุกวัน จัดเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน แบบที่เราภาวนาว่าพุทโธ เธอนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ จัดเป็นมรณานุสติกรรมฐาน เธอไม่ประมาทในการประกอบกุศลกรรม สร้างสิ่งที่เป็นมงคลไว้ตลอดชีวิต ที่ว่ามีสิทธิ์เข้าถึงธรรม ไม่สงสัยในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่ออารมณ์จิตของเธอดีอย่างนี้ มีอารมณ์ผ่องใส ทั้งวันนึกถึงความตาย แต่ก็ไม่เศร้าหมอง คิดว่าเวลานี้ แม่ของเราก็ตายไปแล้ว เหลือแต่พ่อ สักวันหนึ่งพ่อก็ดี เราก็ดีก็ต้องตาย แต่ก่อนที่เราจะตาย เราเป็นคนก็ควรจะเป็นคนดี เวลาเป็นผีควรจะเป็นผีที่ดี คือผีที่มีความสุข ไม่ใช่ผีในอบายภูมิ เธอคิดอย่างนี้ จนเป็นเอกคตารมณ์ ทุกวันนึกถึงความตาย ทุกวันนึกถึงวงพักขององค์สมเด็จพระจอมไตร ทุกวันคิดถึงพระสุรเสียงขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่ได้ตรัสขึ้นจับใจจนเป็นเอกคตารมณ์ เวลานั้นวันที่พระพุทธเจ้าเทศนาครั้งแรก เธอมีอายุได้สิบหกปี ต่อมาเมื่อเธออายุย่างเข้าสิบเก้าปี องค์สมเด็จพระชินสีทรงตรวจสอบอุปนิสัยของสัตว์โลกในเวลาเช้ามืด เห็นนางตกในข่ายของญาณ ก็ตกใจว่านี่เรื่องอะไร ก็ทรงทราบด้วยอำนาจของญาณว่า ในสายวันนี้ กุลสตรีคนนี้ก็จะถึงแก่ความตายด้วยอุบัติเหตุ องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ จึงได้พิจารณาว่า ถ้าเราจะไม่ช่วยเธอ เธอจะมีคติที่แน่นอนไหม องค์สมเด็จพระจอมไตร ทรงได้ทราบว่า ถ้าเราไม่ช่วยเธอ เธอมีคติไม่แน่นอน คำว่าคติ แปลว่าการไป แน่นอนหรือไม่แน่นอน ก็หมายความว่า ถ้าแน่นอนก็ไม่ไปทุกขติ ไม่ไปเกิดเป็นสัตว์นรก ไม่ไปเกิดเป็นเปรต เป็นอสุรกาย เป็นสัตว์เดรัจฉาน ต้องเกิดเป็นคน เป็นเทวดา หรือเป็นพรหม ไปนิพพานอย่างนี้ ชื่อว่ามีคติแน่นอน องค์สมเด็จพระชินวร จึงมาคิดว่า ถ้าเราจะช่วยเธอ เธอจะมีคติที่แน่นอนไหม ก็ทรงทราบว่า ถ้าทรงจะมีคติแน่นอน และพิจารณาต่อไปว่า ช่วยเธอยังไง จึงจะมีคติที่แน่นอน องค์สมเด็จพระชินวรก็ทรงทราบว่า ถ้าเราถามปัญหาเธอสี่ข้อ เธอตอบให้เราสาธุการรับรอง พอจบคาถาสี่ข้อ เธอก็จะได้บรรลุพระโสดาบัน การตายคราวนั้นของเธอก็จะไปสู่สวรรค์ชั้นดุสิต เป็นที่อยู่อันบรมสุข ฉะนั้นในตอนเช้า องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ชวนใคร ไปแต่องค์เดียวนั่งอยู่ที่เดิม หลังจากนั้นแล้ว คนมาเฝ้า ขอเล่าลัดลัด ลูกสาวของนายช่างหูก ทำงานเสร็จก็ตัดสินใจมาเฝ้าพระพุทธเจ้าก่อน องค์สมเด็จพระชินวรจึงได้ทรงมองดูหน้าเธอ เมื่อสบตากัน เธอก็ทรงทราบว่า องค์สมเด็จพระควันต้องการให้เข้าไปใกล้ เธอเข้าไปแล้ว องค์สมเด็จพระจอมไตร จึงได้ถามปัญหาสี่ข้อ พระองค์ถามว่า เธอมาจากไหน เธอตอบว่า ไม่ทราบพระเจ้าค่ะ พระองค์ถามว่า เธอจะไปไหน เธอตอบว่า ไม่ทราบพระเจ้าค่ะ พระองค์ถามว่า เธอไม่ทราบหรือ เธอตอบว่า ทราบพระเจ้าค่ะ พระองค์ทรงถามว่า เธอทราบหรือ เธอก็ตอบว่า ไม่ทราบพระเจ้าค่ะ ปัญหาในสี่ข้อนี้คือ ข้อที่หนึ่ง ทรงถามว่าเธอมาจากไหน เธอตอบว่า อาศัยที่องค์สมเด็จพระจอมไตรถามว่า เมื่อก่อนจะเกิดมาแต่ไหน เธอไม่ทราบ ข้อที่สองทรงถามว่าเธอจะไปไหน เธอตอบว่า ตายแล้วไปไหน หม่อมฉันไม่ทราบ ข้อที่สามทรงถามว่า เธอไม่ทราบหรือ เธอตอบว่า ทราบว่ายังไงยังไงก็ต้องตายพระเจ้าค่ะ ข้อที่สี่ทรงถามว่า เธอทราบหรือ เธอก็ตอบว่าไม่ทราบ ก็เพราะว่าความตายเวลาเช้า เวลาสาย เวลาบ่าย เวลาเที่ยง ก็ไม่ทราบพระเจ้าค่ะ และไม่ทราบอาการตาย แต่ยังไงยังไงก็ตายแน่ พระพุทธเจ้าก็รับรองด้วยการสาธุการ จึงถามเพียงเท่านี้ ความมั่นใจของเธอทำให้เป็นพระโสดาบัน แต่ความจริงในตอนต้นนั้น เธอเข้าถึงพระโสดาปัตติมรรคอยู่แล้ว คือข้อที่หนึ่ง นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ ไม่ประมาทในชีวิต ในข้อที่ว่า สักกายทิฏฐิ เธอเข้าถึงแล้วในเบื้องต้น ข้อที่สอง เธอนึกถึงองค์สมเด็จพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ทุกวัน จัดว่าเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ข้อที่สาม นึกถึงพระธรรมคำสั่งสอน ที่องค์สมเด็จพระชินวร ทรงสอนไว้เสมอว่า ชีวิตเป็นของไม่เที่ยง แต่ความตายเป็นของเที่ยง เธอทั้งหลายจงอย่าประมาทในชีวิต ข้อที่สี่ ธรรมใดที่องค์สมเด็จพระธรรมสามิสอน มีศีลห้าเป็นต้น ที่องค์สมเด็จพระทศพลสอนไว้ เธอจำได้ทุกอย่าง และปฏิบัติทุกอย่าง อย่างนี้ถ้าจะกล่าวกันไป ก็เชื่อว่าเธอเป็นโสดาปัตติมรรคแล้ว แต่ว่าอารมณ์จิตยังไม่มั่นคง ต่อมาเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเสด็จมาสนับสนุนอีกวาระหนึ่ง เธอมีความมั่นคงในความรู้สึก จิตมีความมั่นคงในคุณพระรัตนตรัย มั่นในความตาย คิดว่าเมื่อไรก็เชิญ มันตายแน่ มั่นในศีลที่เธอรักษา แล้วก็มีศรัทธาในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และในพระธรรมคำสั่งสอนอย่างนี้แหละ บรรดาท่านทั้งหลาย องค์สมเด็จพระชินวรกล่าวว่า ท่านผู้นั้นเป็นพระโสดาบัน เป็นอันว่าท่านพุทธบริษัททุกท่าน การเวลาที่เราจะแนะนำกันวันนี้ ก็รู้สึกว่าจะหมดเวลาเสียแล้ว เท่าที่พูดมาแล้วนี้ทั้งหมด เป็นปฏิปทาที่เราจะปฏิบัติให้เข้าถึงความเป็นพระโสดาบัน ท่านทั้งหลายมีความรู้สึกว่ายากไหม ถ้ายากก็ค่อยๆคิด ค่อยๆทำไป ดูตัวอย่างเปสการีธิดา เป็นตัวอย่างว่า เขามีความรู้สึกอย่างไร ท่านจึงกล่าวว่าเธอเป็นพระโสดาบัน ย้อนหลังไปนิด เธอนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ ไม่ประมาทในชีวิต แล้วการต่อไป เธอนึกถึงวงพระพักตร์ของพระจอมไตรบรมศาสดา คือมีความเคารพในพระพุทธเจ้า นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นธรรมดา เป็นเอกคตารมณ์ อารมณ์อันทรงตัว แล้วเธอก็ปฏิบัติตาม กระแสพระสัจธรรมเทศนา ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสั่งสอน มีปฏิบัติศีลอย่างเคร่งครัดเป็นต้น อย่างนี้ องค์สมเด็จพระทศพล ยอมรับนับถือว่าเธอเป็นพระโสดาบัน เข้าใจว่าท่านทั้งหลายผู้รับฟังคำสอนก็จะเห็นว่า คำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรในตอนนี้เป็นของไม่หนัก แล้วก็เป็นของไม่ยาก สำหรับบรรดาพุทธบริษัท สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาเสียแล้ว ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ทรงอารมณ์ให้เป็นสมาธิ จะนั่งก็ได้ จะยืนก็ได้ จะเดินก็ได้ จะนอนก็ได้ ให้จิตทรงอารมณ์ตามคำสั่งและคำสอน ที่กล่าวมาแล้วตั้งแต่ต้นจนอวสาน ชอบใจตรงไหนก็ทำตรงนั้นให้ทรงตัว และผลที่ท่านทั้งหลายจะพึงได้ นั่นก็คือความเป็นพระโสดาบัน และต่อจากนี้ต่อไป ขอบรรดาพุทธบริษัททั้งหลาย จงพยายามทรงอารมณ์ และตั้งไว้ในความดีตามอัธยาศัย จนกว่าจะได้เวลาที่ท่านพึงปรารถนา